ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลด ให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆคราวนี้เราก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่อง เป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้ เราก็มานึกถึงคำสอน ของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่ท่านได้แนะนำสั่งสอนเอาไว้ โดยสรุปว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ คือ ใจที่ แวบไปแวบมา คิดไปใน เรื่องราวต่างๆนำมาหยุดนิ่งๆหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในตำแหน่งที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ จำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้อง แล้วก็ให้กำหนด บริกรรมนิมิตขึ้นมา เป็นดวงใสๆใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิ ไม่มีขีดข่วน คล้าย ขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา แล้วท่านก็ให้ตรึก ถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆคือนึกถึงดวงใสเรื่อยไป พร้อมกับประกอบ บริกรรมภาวนา ประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยคำภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง ภาวนา ประคองใจไปเรื่อยๆกี่สิบกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนา สัมมาอรหังไป จะมีอาการคล้ายๆกับว่า เราลืมคำภาวนาสัมมาอรหัง ลืมคำภาวนาสัมมาอรหังไป แต่ใจไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น หรือเกิดความรู้สึกว่า ไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจไว้กลางดวง นิ่งๆอยากหยุดใจไว้กลางดวง ที่ใสๆหยุดนิ่งๆนุ่มๆละมุนละไม ถ้าเกิดอาการหรือความรู้สึกอย่างนี้แล้วก็ ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ให้รักษาใจ ที่หยุดนิ่งๆนุ่มๆละมุนละไมอย่างนี้ เรื่อยไป ไม่ช้า จะถูกส่วนเอง พอถูกส่วนก็จะตกศูนย์วูบลงไป ที่ฐานที่6 ซึ่งอยู่ที่กลางท้องระดับเดียวกับสะดือ ห่างกันแค่2 นิ้วมือ แล้วก็ จะไปยกอดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบใส บริสุทธิ์ โตแต่กับฟองไข่แดงของไก่ ลอยขึ้นมาแทนที่ ดวงนี้ท่านเรียกว่า ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค แปลว่าเบื้องต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน หมายถึงว่าเมื่อดวงธรรม ดวงแรกนี้บังเกิดขึ้นแล้ว การเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน และเส้นทางสายกลางภายในก็จะเริ่มขึ้น และหลังจากนั้นก็ ใจจะหยุด นิ่งแน่นไปเอง ไปเรื่อยๆก็จะเข้าถึงดวงธรรม ในดวงธรรม คือดวงศีลดวงสมาธิ ดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ แล้วก็จะเข้าถึงกายในกาย กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหม กายที่สำคัญคือธรรมกาย ซึ่ง เป็นตัวพระรัตนตรัย ลักษณะสวยงามมาก ประกอบด้วย ลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เป็นกายองค์พระ เกศดอกบัวตูม ใส บริสุทธิ์ ใสเกินใส ใสยิ่งกว่าเพชร งามไม่มีทิฏฐิทีเดียว ใส บริสุทธิ์ ใสเกินใส สวยเกินสวย นั่นแหละคือที่พึ่ง ที่ระลึกของเราแล้ว ถ้าเข้าถึงธรรมกายได้ ชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปทีเดียว จะแตกต่างจากที่ผ่านมา ที่ผ่านมานั่นนะ ชีวิตอาจจะเต็มไปด้วยความทุกข์ มีขึ้นมีลงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย ทำให้ใจเนี่ยกระเพื่อม เดี๋ยวดีใจเสียใจเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ ความทุกข์ที่ผ่านมานั้นนะ ไม่ว่าเป็นเศรษฐีเป็นชนชั้นกลาง หรือชนชั้นล่างที่หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินกลางคืนก็แล้วแต่ ล้วนมีความทุกข์ ด้วยกันทั้งสิ้น เศรษฐีก็ทุกข์แบบเศรษฐี ชนชั้นกลางก็ทุกข์แบบชนชั้นกลาง ชนชั้นล่างก็ทุกข์แบบชนชั้นล่าง ล้วนมีทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น แต่ว่าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกบอกกับใครก็ไม่ได้ น่าชื่นอกตรมกันมาอย่างนั้น แต่ก็รู้อยู่เต็มอกอยู่ในใจว่า เรานะไม่สบายกายไม่สบายใจเลย โศกเศร้าซึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้มนะ หมุนวนเวียนกันอยู่ในใจ เดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร้าย มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญเดี๋ยวก็มีคนนินทา มีสุขมีทุกข์ไม่เที่ยงแท้ถาวร เปลี่ยนแปลงกันอยู่ ตลอดเวลา ที่อยู่ได้ก็เพราะมีความหวัง หวังว่าสักวันหนึ่งชีวิตจะดีขึ้นกว่านี้นะ เมื่อใดได้เข้าถึงพระธรรมกายแล้ว ความหวังที่เคยหวังนั้นก็สมหวัง จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นชีวิตใหม่ทีเดียว เป็นชีวิตที่อุดมไปด้วยความสุข ความสุขที่ แตกต่างจากที่เคยเจอ มันสุขจริงแท้ทีเดียว ที่เป็นอิสระ กว้างขวาง ไม่มีขอบเขต มีชีวิตชีวาทีเดียว จิตใจก็สดใส เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ภายใน มันชุ่มชื่นทั้ง ร่างกายทั้งจิตใจ ไปทุกอนูเนื้อทีเดียว ชุ่มชื่น ตัวเบากายเบาใจเบา มีความผ่องใสอยู่ในตัวนะ แต่เรามาถึงธรรมกายแล้วชีวิตก็จะมีความสุข แล้วก็มีกำลังใจที่จะสร้างความดี แต่ก่อนเนี่ยดีชั่วก็รู้หมดแต่อดไม่ได้ แต่พอถึงตรงนี้แล้วเราก็ ชั่วไม่เอาเอาแต่ดี แล้วก็จะทำใจให้ มันใสยิ่งขึ้น จะเสียดายวันเวลาที่ผ่านไป อยากจะใช้ทุกอนุวินาที เป็นไปเพื่อการสร้างบารมี แล้วก็อยากให้ทุกๆคนในโลกเนี่ยมีความสุข เช่นเดียวกับตัวเราที่เข้าถึงธรรมกาย ความสุข ที่ ขยายกว้างขวางออกไป เริ่ม มีความคิดอยากจะให้ ตั้งแต่ ให้ความรักความปรารถนาดี ให้รอยยิ้มกับเพื่อนมนุษย์ ให้กำลังกายกำลังใจ กระทั่งให้ทุกสิ่งที่มีอยู่เนี่ย เพื่อ มวลมนุษยชาติ จะได้มีความผาสุกที่เที่ยงแท้ถาวร มหากรุณาก็จะเกิดขึ้น ไม่ได้เข้าถึงธรรมกายแล้ว แต่ก่อนนั้นนะอยากจะเอาอย่างเดียว เพราะมีความคิด ความเข้าใจผิดตอนนั้นว่าถ้าได้มาแล้วเราก็ จะทำให้ชีวิตที่พร่องนั้นนะเต็มบริบูรณ์ แต่ปรากฏว่าได้มาเนี่ยมันไม่เต็มทักที เมื่อเข้าถึงธรรมกายแล้ว ชีวิตก็เต็มบริบูรณ์ อะไรเป็นส่วนเกินก็เอาไปแบ่งปัน ยังโลกนี้ให้สว่างไสว มีความสุขที่เกิดจากการให้ ก็จะเกิดขึ้นมาทีเดียว นั่งนอนยืนเดินก็จะเป็นสุขหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข นั่งนอนยืนเดินเป็นสุข จะทำมาหากินก็เป็นสุข จะศึกษาเล่าเรียนก็เป็นสุข จะครองบ้านครองเรือนก็เป็นสุข จะอยู่ในวัดวาอารามก็เป็นสุขอยู่ในป่าในเขาห้วยหนองคลองบึง ท้องทะเลก็มีความสุข เมื่อเขาถึงธรรมกายแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ ในทุกหนทุกแห่ง ใจหยุดแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ หยุดใจได้ ก็ไปได้ทุกหนทุกแห่ง เพราะใจมันใสใจมันบริสุทธิ์ หยุดนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียว สำคัญมาก เป็นความสุขที่มนุษย์ไม่รู้จัก แล้วหยุดใจเนี่ยมนุษย์ก็ไม่ค่อยรู้จักอีกเหมือนกัน แหล่งที่ปลอดความคิด มนุษย์ก็ไม่รู้จัก แต่เมื่อหยุดใจได้ล่ะทุกสิ่งที่ไม่รู้จักเนี่ยรู้จักหมดเลย ชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นคืนนี้นะลูกนะ ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันให้ดี ใครที่เข้าใจการปฏิบัติธรรมอย่างนี้แล้วก็ลงมือ ปฏิบัติธรรมกันไป ใครที่มาใหม่ก็ศึกษาให้เข้าใจ จะไม่ง่ายว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ แล้วก็หยุดนิ่งๆใจใสๆประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปเลย ประคองใจไป ผู้มาใหม่ทำอย่างนี้ คืนนี้ก็เช่นเคยเหมือนทุกคืน ใครง่วง ใครเหนื่อย ใครเพลีย ใครตึงก็ปล่อยให้มันหลับไป ในกลางกาย แต่ใครเมื่อยก็ขยับเบาๆใครฟุ้งหยาบ ก็ ลืมตา มาดูดวงแก้ว ดูองค์พระ ดูหลวงปู่ดูคุณยายเป็นต้น พอใจสบายแล้วเราก็หลับตาใหม่ ถ้าหากฟุ้งละเอียด ไม่ต้องลืมตา เพราะว่าเป็นความฟุ้งที่เราคุมได้ แล้วก็ทำเป็นรู้แล้วไม่ชี้เฉยๆเดี๋ยวความฟุ้งนั้นมันก็จะเลือนหายจากใจไปเอง ใจก็จะหยุดนิ่งอยู่ภายใน ใจก็จะหยุดนิ่งอยู่ภายใน ใครที่นั่งแล้วเปลือกตามันหนัก มันตึงแล้วก็ ค่อยๆผ่อนคลายนะจ๊ะ ลืมตามั่งหลีตามั่ง ปรับตรงลูกในตาเนี่ยให้มันเป็น พอมันไม่หนักแล้วแล้วก็ระบบประสาทกล้ามเนื้อก็จะ คลี่คลายไปทั้งเนื้อทั้งตัว จะนั่งสบาย คืนนี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ ในยามค่ำคืนอันเป็นสิรินี้ ช่างเป็นค่ำคืนทรงคุณค่า อันช่วงวันเวลาที่ผ่านมาล้วนเป็นไปเพื่อการสร้างบารมี น่าปลื้มปิติที่ลูกๆทั้งหลาย ได้ดำเนินตามเยี่ยงอย่างบัณฑิตในกาลก่อน เพื่อสั่งสมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตนเอง วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้ลูกๆทุกคน ได้ทำในสิ่งที่บุคคลทั้งหลายในโลกยากจะกระทำได้ ดังนั้น ก่อนจะเอนกายพักผ่อน หลวงพ่อขอให้ลูกๆทุกคน น้อมรำลึกนึกถึงภาพอันน่าปลื้มใจ พร้อมกับทบทวนว่า วันนี้ที่ผ่านมา และวันพรุ่งนี้ ที่กำลังจะมาถึง เราได้เพิ่มพูนคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัวของเรามากมายเพียงใด เรามีความอดทน กอบด้วยจิตเมตตาและให้อภัยมากขึ้นเพียงใด เพราะภาพอันงดงามแห่งการสร้างความดี ที่ยากเกินกว่าคำบรรยายนี้ ล้วนเป็นบุญที่ทรงคุณค่าและมีพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นแก่ตนเองและโลก ให้นึกน้อมอาราธนาบุญกุศลทั้งหลาย มาประมวลรวมกัน กลายเป็นดวงบุญอันสว่างโพลง ปรากฏณศูนย์กลางกาย เปล่งรัศมีแห่งความบริสุทธิ์ ยังความเย็นกายเย็นใจ แผ่ขยายออกไป ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ ขอให้อานุภาพแห่งบุญกุศล กอบด้วยความเมตตาปรารถนาดี จงแผ่ไปยังบรรพบุรุษ ปิยชนทั้งหลาย แม้จะล่วงลับไปแล้ว หรือจะเป็นมารดาบิดา ญาติสนิทมิตรสหายที่ยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนมวลมนุษยชาติชาวโลก ให้มีแต่ความสุข มีความแช่มชื่นผ่องใส มีความหวังกำลังใจ ให้พ้นจากอุปสรรคและทุกโศกโรคภัย แม้จะเป็นบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งเหล่าสังเสตชะ ชลาภุชะ อัณฑชะ และโอปปาติกะ ต่างถือปฏิสนธิเกิดมา ล้วนเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ให้โลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นโลกแก้ว เป็นโลกแห่งสันติสุขที่แท้จริง ลูกๆทั้งหลาย หลับพักผ่อนให้สบายนะจ๊ะ พรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น เพื่อเราจะได้สร้างบารมีกันต่อไป ด้วยพลานิสงส์แห่งการสั่งสมเมตตาบารมีนี้ จะส่งผลดลบันดาลให้ลูกๆทุกคน มีจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใส มีองค์พระธรรมกาย สถิตอยู่ณศูนย์กลางกาย คอยปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ประสบแต่ความสุขและความสำเร็จสมปรารถนา ในกุศลเจตนาไปตลอดกาลนาน
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต